เตรียมตัวเลือกตั้งท้องถิ่นกันอย่างไร ถ้ามีการเลือกตั้ง เตรียมให้พร้อม เช็คให้ดีว่ามีคุณสมบัติหรือไม่ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง พร้อมหลักฐานแสดงตนในวันลงคะแนนเลือกตั้ง บัตรประจำตัวประชาชน แม้เป็นบัตรที่หมดอายุแล้วก็สามารถใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน เช่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ หนังสือเดินทาง เป็นต้น เมื่อมีหลักฐานครบก็สามารถเข้าคูหาไปลงคะแนนเลือกตั้งท้องถิ่นกันได้แล้วจ้า ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีความผิดโทษจำคุก 1 ถึง 10 ปี ปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 20 ปี ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรี
สามัคคี